เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ่อของเกษตรนะครับ ทฤษฎีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางของ กระทรวงนะครับเกษตรและสหกรณ์นะครับ ซึ่ง ได้ดำเนินการนะครับ ที่ตำบลหนองหมีนะครับอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งท่าน ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ท่านทองเปลวนะครับกองจันทร์นะครับ ท่าน ได้มอบนะครับบ่อ ที่เป็นบ่อ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ บ่อนี้ครับ สร้างขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรซึ่งพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ ของธนาคารน้ำใต้ดิน เราทำธนาคารน้ำใต้ดินครับผลของมันที่เกิดขึ้นกับบ่อเกษตรทฤษฎีใหม่ ทุกบ่อครับจะมีน้ำเป็นสีเขียวมรกตเป็นเช่นนี้ นี่คือความสวยงามนะครับ นี่คือ บริบทของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่ ผมนะครับแล้วก็คณะทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินอบต.หนองหมีเนี่ยค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจนะครับสำหรับโครงการ บ่อ ทฤษฎีใหม่นะครับบ่อนี้ ซึ่งเราก็จะไปสำรวจแล้วก็ไปดูนะครับ ทุกๆบ่อที่เกิดขึ้นที่ตำบลหนองหมีนะครับ แล้วก็เราจะทำบ่อแนวทางของทฤษฎีใหม่เนี่ยให้เป็นบ่อของธนาคารน้ำใต้ดินเป็นระบบเปิดนะครับ ทุกบ่อที่จะเกษตรกรนะครับ สามารถที่จะนำน้ำขึ้นมาใช้นะครับ เราไม่ปล่อยให้เป็นบ่อลมนะครับ ทุกๆบ่อที่สร้างขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุม น่าสนใจครับ พื้นที่อื่น อาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างนี้นะครับ เพราะไม่ใช่พื้นที่ธนาคารน้ำใต้ดิน นี่คืออีกหนึ่งบริบทของธนาคารน้ำใต้ดินครับ ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้นะครับ เราได้รับมาจากท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ครับ ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถานะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณครับท่านปลัดนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่มอบ นโยบายนะครับ สิ่งดีๆนะครับ ให้กับพี่น้องชาวตำบลหนองหมีครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ เราจะติดตามนะครับ ทุกๆบ่อที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ เพื่อให้เป็นบ่อธนาคารน้ำใต้ดินครับ